มาดิควายตัดมาดิเฮียเจ้าเหรอมาดิเฮ้ยเอาเอาศพกลางไฟเอาศพกลางไฟด้วยควายอะไรสัตว์ควายอะไรเฮียกลางไฟกูคองควายอะไรสัตว์ไหนผัวมึงจี๊ดเหรอฮะผัวมึงจี๊ดเหรอไอ้สัตว์ ไอ้ฟ้ามึงเห็นเพื่อนข้างหน้าปะมากูจะเปิดในโตแล้ว
ใช่ไหมพี่เก่ง
ฟ้าบอกแล้ว
ขึ้นมันขึ้นปูน
กลับกลับกลับล่างล่างล่างข้างในขนาดมาได้ชนดิ
เราวนวนกันไปต่อเข้าเมืองต่อเข้าเมืองต่อ
เขา
เฮ้ยอย่าบัมอย่าบัมไม่นี่ดักมันไว้ดักมันไว้
ใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยกูใหญ่มันมากูใหญ่มันมาเป็น
โอเคโอเคโอเคมาสามท่อ
มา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 
สามท่อสามท่อ
เออใจเย็นสามท่อเราบอกไปแล้วใจเย็น
กูใหญ่มันมากูใหญ่มาสามท่อ
ท่อนะท่อนะ เอาหลุยสั่งหลุยสั่งหลุยสั่งหลุยเฉิน
มึงฟังกูนะไอ้สัตว์ลงตรงสามท่อไอ้เหี้ยเพื่อนบอกแล้วสามท่อพิกัดอ่ะมึงเห็นป้ายไอ้เหี้ยจุด location อ่ะเพื่อนบอกแล้ว
ท่อสามท่อ
ท่อมาดิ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 
มาดิมาดิมาดิ ตามคนนี้ตามคนนี้ใครยัง
เพื่อนไปไหนอ่ะเพื่อนเพื่อนมาหมดยัง
ดู location ดีๆนะเว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เบาไอ้เบาอะ
ไปนั่งผู้ใหญ่อยู่นะผู้ใหญ่
สามพ่อมาสามพ่อมึงอย่าไปกระจายที่อื่นนะไอ้สัตว์
ไปกันเราไปอยู่หน้าผู้ใหญ่แล้ว
อย่างแก๊งฟ้าเนี่ยมามาชนเราเนี่ยเหี้ยมึงจอดกรุ๊ปกันเลยตรงสามท่อนะตรงสามท่อ
ไอ้ตั้งตั้งสี่ขารถมันนะ
ไม่ไม่ไม่มาเจ้าชียี่สิบก่อนนะใจเย็นนะ
สี่แปดเลยบางสี่แปดบางสี่แปดสี่เท้าอะ
มึงบัมมันดิมึงบัมมันดิ มึงฟังกูนะมึงบัมมันแล้วมึงก็มาลงตรงสามท่อเว้ยมึงบัมมันไอ้เหี้ย
เพื่อนเราตกนะ
เราลงพี่เสือสั่งลงพี่สั่งสั่งลงเลยพี่
มึงลงเลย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 มึงจอดรถลงเลยเหี้ยเอาศพออกเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
เพื่อนมึงลงเพื่อนมึงลงมึงลงกันให้หมดลงกันให้หมด
ถึงแล้ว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 
เฮ้ยมึงลองรถด้วยมึงลองรถด้วย ฟังนะเว้ยสัตว์มึงรักเพื่อนให้เยอะนะไอ้เหี้ยรักเพื่อนให้เยอะนะ
ใครเอาศพออกดูหน้าที่นะไม่ต้องดันไปเล่นรถเรา
เออรอก็ได้รอรอรอ
เอารถเซ็ตไว้คันหนึ่งดิเอารถเซ็ตไว้คันหนึ่ง
รถสี่มึงอย่าลงรถสี่ไปเซ็ต
รถสี่เซ็ตไว้เอาศพออก
ฟังกูนะเพื่อนเซตเซตไว้
ศพออก
เซตไว้เซตไว้เซตไว้เซต
ไม่ต้องดันไม่ต้องสั่นนะ
ไว้เซตไว้
ไม่ต้องดันไปไม่ต้องดันไป
เฮ้ยแม่กูไม่โดดเอามาละ
ไม่ต้องไม่ต้องสั่นตอนนี้ขาดใครมึงดูชื่อมึงดูดิขาดใคร
มันได้มุมร้อยนะฝั่งมัน
จอดมายัง
ไปเราขาดใครตอนนี้
ไม่มีที่อะไรเลย
เราต้องดันเราชิวๆเลยตอนนี้เราเราเช็คคนก่อนเราขาดใครตอนนี้เราขาดใคร
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบน้อง
ขับรถไว้นะจะเอาศพออก
ศพออกเอาเพื่อนได้นั่น
เฮ้ยก็พี่ซ่อมอยู่เนี่ยอ้าว
ไม่ต้องดันไปมึงมึงเช็คดิตอนนี้ขาดใครตอนนี้เช็คใครมึงมึงเช็คดิมึงเช็คดิ
กลุ่มห้าดิกลุ่มห้าเลย
ต้องดันเราไม่ต้องดัน
กลุ่มห้าแบบเนียนๆกลุ่มห้ารู้มือได้ปะกลุ่มห้ารู้มือได้ปะ
ซ่อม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  เอาเอา
รถกูค่ะเออรถกูครบครบครบ
ครบแล้วครบแล้วกลุ่มห้าแบบรู้มือกลุ่มห้าแบบรู้มือ
เอางี้เอางี้เอางี้ฟังกลุ่มห้าแบบรู้มือกลุ่มห้าแบบรู้มือ
เกมได้ยินเสียงพี่ปะ
ได้ยินพี่เอาแล้วลั่นได้ไหมพี่
สบาย
มันมีรถอยู่ข้างบนคอยเอา
กลุ่มห้ารู้มือ
มันมันจะเป็นเว
เซตเอาศพออกเลยนะ
ไม่
มันจะเป็นเวเวนึงได้นะเว้ยเพื่อนเพราะว่า
อย่าอย่านัวพี่เฉินกลุ่มห้ารู้มือก่อน
ก็ใช่ไงก็ไม่มันในนี่มัน
เซ็ตเซ็ตเซ็ต
มันมันดูประมาณคนแล้ว
ขาดใครขาดใครขาดใคร
ขาดใคร
กลุ่มห้ารู้มือ
ดูบ้านตัวเองด้วย
ไอเอโบบัมมัน
ไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด
โอเค
น่าจะครบนะน่าจะครบ
ประมาณเท่าไหร่อ่ะมึงนับยังแต่ที่แน่เกือบครบอ่ะ
เราไปปิดไหมเอาไง
เปลี่ยนด้วยนะ
จะลง
รถซ่อมรถแล้วก็
ลงนะ
ใส่
ไม่มึงฟังกูไอ้เหี้ยตอนมันลงรถอ่ะมึงไปเอาได้ตอนเนี้ยถ้ามันถ้ามันจะย้าย location มันอ่ะ
ดีเอาดิ
มาแล้วมาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้ว
อย่าอย่าดันอย่าดันอย่าดัน
รถไม่ใช่เหรอไอ้กางเกงมัน
ไม่ไม่ต้อง
รถกูพังไกลน่ะ
มันจะไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
มันยังไม่กล้าเล่นกับเราเลยเราเซ็ตซ่อมรถก่อนไหม
ไม่ ไม่ ถ้าก็ถ้าสองทุ่มมันยังไม่ไปก็มันโดนปรับไง
เออก็ปล่อยมันก็ปล่อย
ไอ้รถพวกมึงอ่ะพวกมึงเซตได้นะเว้ยมึงจะจอดตรงไหนอ่ะคือแบบเตรียมเอาศพออกอ่ะไอ้เหี้ยคือมึงเซตได้นะตอนเนี้ย
จอดรถสวยๆเดี๋ยวก็ได้เพื่อนจอดรถสวยๆหน่อย
รถกูพังอยู่นู่นโคตรไกลเลย
เออเซ็ตรถไป
นิ่งไว้นิ่งไว้
ไม่ต้องรีบชิวๆเซ็ตรถไปเลย
พี่เจอรี่
เหี้ยคนดูเยอะจัดไอ้สัส
ขึ้นรถอยู่ใช่ปะ
เอ้ยหาเราหาจังหวะมุมเอารถออกได้ดิสวยๆเลยเด้อ
มันวนมานะมันวนมานะ
เดี๋ยวศพได้ประมาณสามวินาทีอะ
เราเตรียมด้วยเราเราไม่ขาดใครใช่ไหมเราเราเราครบใช่ไหมตามเพื่อน
เอ้ยสี่ประตูขาวของมันหรือเปล่าน่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลถุงนึงปะเอาเอาเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่บัมไปเรื่อยแล้วเฮ้ยใครมีถุงห่อเพิ่มอีกสักถุงไหมเพื่อน
ไอ้ยังมันอย่างเหลือนะกูบอกตรงนะ
ควยเหี้ยไซบีเรียนเลือนควยใครลืมให้
อันนี้มันทำอะไรเนี่ยอันนี้คือมันหามุมร้อยเหรอหรืออะไรวะไอ้เหี้ยรู้ว่าหามุมร้อย
ไม่
มาละมันมาละมันเพื่อรถ
ไอ้แมวเยอะฮะโอ้โห
ไฟไหม้เหรอ
รถระเบิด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 
ไม่ระเบิดไม่ระเบิดมึงใจเย็นเพื่อนมึงออกมาใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นอย่าชน
ลงละมันลงละมันลงละนี่นี่
มามาเพื่อนมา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 
บนรถนะบนรถนะ
ไหวไหวไหวเหี้ยไหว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 ไม่ต้องดันลึกไม่ต้องดันลึกไม่ต้องดันลึก
ไม่ต้องดันลึกไม่ต้องดันลึกไม่ต้องดันลึก
รักเพื่อนนะรักเพื่อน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 
ไม่มีอะไรเหี้ยมีแต่พวกติ่มไอ้สัตว์อย่าประมาทเว้ยอย่าประมาทเว้ย
พี่เฉินขวามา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 ขวาหมดมาขวาหมด
ไม่หรือถ้ามึงไปขวามึงอย่ากระโดดไปหามันนะไอ้เหี้ย
เราไม่กระโดดเรา
ไม่ข้ามนะไม่ข้ามนะ
ลงเลย
เอาดิเอาดิเล่นช่องขวาได้สัตว์มาดิควายสัตว์มาดิเหี้ยเจ้าเหรอมาดิมาดิควายมาดิสัตว์มาดิวัดได้นะวัดได้นะไอ้สัตว์ มึงข้ามมาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย มึงฟังนะเว้ยไอ้สัตว์สะพานที่กูข้ามมายังกว้างขนาดที่มึงเดินไอ้เหี้ยมึงมาไอ้สัตว์มึงมาไอ้เหี้ยมึงมาไอ้สัตว์คนละครึ่งทางไอ้เหี้ยมึงมาได้ไอ้สัตว์มาได้ไอ้เหี้ยคนละครึ่งทางไอ้เหี้ย เฮ้ยมาไอ้หลงโดดมาดิมึงโดดมาดิโล่งๆเนี่ยมึงโดดมามึงโดดมาดิมึงโดดมาดิ
หน้าโง่ควาย ควาย เขานัดเป็นกี่ชั่วโมงชั่วโมงไอ้เหี้ย
เฮ้ยโหลโหลวนวนขวามาวนขวามาฟังกูวนขวามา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 เฮ้ยโหลมึงโดดดิมึงโดดตรงล้มมันดิโดดตรงล้มมันดิ
ไปโดนแบงค์เนี้ยไม่ได้
ดันมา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  เอาต่อไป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 เฮ้ยตายเยอะมันตายเยอะต่อไป เอ็มดีเพื่อนกลางไฟด้วยเพื่อนกลางไฟด้วย
ควายอะไรแล้วมึงจะกลัวอะไรมึงจะกลัวอะไร
มึงไหวเพื่อนมึงไหวเพื่อนกลางไฟดิเฮ้ยเอาเอาศพกลางไฟเอาศพกลางไฟด้วย
เฮียเอาศพออกไปเอาศพออกไป
ไหวไหวเพื่อนไหวมึงเอาศพบอกดิมึงเอาศพบอกดิมึงเอาศพบอกดิ
ไหวนะไหวนะไหวเพื่อน
ควยอะไรสักควยอะไรเฮีย ไปเล่นกลางไฟไปเล่นกลางไฟไปเล่นกลางไฟ ปิดมัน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 สวย ไปเล่นกลางไฟเฮ้ยไปเล่นกลางไฟไปเล่นกลางไฟเอ็มดี
เป็นอะไรควายมาดิ
เอ็มดีช่วยเพื่อนกลางไฟไหวมึงมาเล่นกลางไฟมึงมาเล่นกลางไฟสัตว์มึงมาเล่นกลางไฟ มึงมาเล่นกลางไฟสัตว์มึงมาเล่นกลางไฟเอ็มช่วยเพื่อนกลางไฟดิมึงช่วยเพื่อนกลางไฟดิ
เพื่อนเอ็มดีเพื่อนเอ็มดี
เฮ้ยตัวยืน
เฮียเฮียเฮียนี่โง่ขยะจัดอ่ะปิดไม่ได้ควาย
ควายอะไรสัตว์ควายอะไรเหี้ยกลางไฟกูคลองควายอะไรสัตว์
ของที่อะไรมึงไม่โดนหรือเปล่าควายแก๊งไม่โดน
ควายอะไรสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก๊งโนเนไปแถวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงดูเพื่อนมึงอีโมกันเองไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยควายมึงมีเหี้ยอะไรกูกลัวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสบายยังหนีมึงกูหาอยู่ตัวอยู่เลยช่วยเพื่อนกลางไฟดิ
ลืมชื่อมันเฮ้ยเอาศพออกไป
โอ้ควาย
เฮ้ยชูเพื่อนหน่อย ชูเพื่อนหน่อยเฮ้ยชูเพื่อนหน่อยสบาย
ไม่เจ็บดิไม่เจ็บดิไม่เจ็บดิ
แก๊งเลี้ยไม่ไหวแก๊งเลี้ยไม่ไหวชุบอีกน้องชุบอีกชุบอีกแก๊งเลี้ยไม่ไหวชุบอีก
กันด้วยกันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
อยากมีบทกูมากไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูจัดให้ไอ้เหี้ย
ชูเพื่อนนี้ชูเพื่อนนี้
เฮ้ยมึงเอาเพื่อนขึ้นให้หมดไอ้สัตว์ไอ้เมียไปเล่นกลางไฟตรงนี้มึงดันขึ้นไปมึงดันขึ้นไป
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปเอาศพออกเอาศพออก
ไอ้สัตว์ปีมันดิ ปีมันดิ
เอาเพื่อนเอ็มดีไปเอาเพื่อนเอ็มดีไปเอาเพื่อน
ไอ้สัตว์มาเล่นกลางไฟเอ็มดีมาเล่นกลางไฟไหวไอ้เหี้ย
ปิดตัวชุดนี้
โง่ไอ้ควาย
สวยฟอสน้อง
ไม่ไหนควายควายมันควายเลยมันควาย มันควายมันควายไอ้โง่
ยังไม่ดี
เป็นเหี้ยอะไรที่กูเหี้ยที่กู
ยังวันนี้มึงรีบปิดเพื่อนรีบปิดรีบปิด
โง่มึงอะโง่
รีบปิดรีบปิดรีบปิด
อีควายอีควายอีควาย
มึงไปไหนสัตว์ผัวมึงไปไหนผัวมึงปากแซ่บไอ้สัตว์ฮะเหี้ยมึงไปฟ้องผัวมึงไหนเหี้ยฮะไอ้สัตว์ผัวมึงปากแซ่บเหรอฮะไอ้เหี้ยไอ้จังขวานมึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์มีตัวกลางไอ้เหี้ยหวย
อะไรเป็นอะไรมีปากมีเสียงหรอ
ไอ้สัตว์ผัวปากแซ่บเหรอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเมียไอ้เหี้ยเมียปากเงียบไอ้สัตว์
มึงเงียบไหมมึงเงียบไหมมึงเงียบไหม
อามานี่ดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนายผัวมึงจี๊ดเหรอฮะผัวมึงจี๊ดเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ผัวไปช่วยดิคุย
เฮ้ยตัวซอมบี้ป่ะตัวซอมบี้ป่ะไอ้สัตว์ งง
มึงไปเรียกผัวมึงไปช่วยดิเอ้ยตัวมึง
อ่ะเย้โหลโหลมึงเอามาดิมึงเอามาดิสาว
ครับอีโง่
บ้าครับอีควาย
ตัวมึงบ้า
ตัวบักก็ไปดิตัวบักก็ไปดิ
ครับ เอาเอาเอา
เฮ้ยเล่นต่อไหมอ่ะ
เอาน่ะตัวมึงบ้าน่ะมึงรู้ตัวป่ะน่ะอีควายตัว
เว้ยไอ้เหี้ย กูฉุนจัดเลยตอนนี้ ไปหาศพไปหาศพไปหาศพ
เล่นเอาเอาตัวบักมาเล่นเอาเอา
เฮ้ยไปหาศพไปหาศพไปหาศพปากกาไฟไปหาศพปากกาไฟ เจ็ดแม่บับกูไอ้เหี้ยบับกูบับกูบอกปิดไม่ได้สภาพมึงสามตัว
ตั้งนานไอ้เหี้ยเล่นแป๊บเดียว
ไอ้ศาสตร์มีปากมีเสียงไอ้เหี้ย
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนใครไม่มีศพขึ้นมา
กูกูกู
หนูเอาศพไปเพื่อนหนูเอาศพไปเพื่อนเอาศพไปเพื่อนเอาศพไปเพื่อน
มโนว่าจะชนะพวกกูพวกกูเอาศพออกตึมไอ้กระจอกไอ้เบสตรงไหนเบสเบสตรงไหน
ไปเอาศพไปเอาศพ
เอาน้องน้อง
ศพนึงอ่ะศพนึง
พี่มีพี่มีศพอยู่พี่มีศพอยู่
ไอ้บ่าวบอกเพื่อนนะห่อไม่เกินห้าหกเพื่อนห่อไม่เกินห้าหก
กูไม่มีถุง
มันเลยทำให้พวกกูเป็น SMD ในวันนี้เว้ย SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่พวกเรามี SMD ยังมีเพื่อนทุกประสบการณ์รักเป็นของไม่เป็นใจแค่ SMD เรากอดกันไว้แม้ล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเรื่องเมื่อวานเป็นแค่อดีตเพราะนั้นแรงกัดฟันพวกกูไม่เคยเสียใจยินดีที่เราได้รู้จักกัน SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่าง